วันศุกร์นี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เนาะ ที่ มีเข็มขัดเป็นเดิมพันน่ะไม่มีใครไม่อยากได้เงินรางวัลเท่าไหร่
300,000ครับ
เอาไม่เอา
เอาครับ
เอาตั้งแต่แสนนึงแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องมาถึง300,000หรอกอยู่กับรุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจสวัสดีครับ
ครับ
เมื่อกี้พี่ออสบอกว่าสัมภาษณ์บอกพี่เป็นความหวังของหมู่บ้านเลยเหรอ
ครับผม
มันยังไงยังไงเล่าอธิบายความหวังของหมู่บ้านคืออะไร
ถ้าได้แชมป์ก็แชมป์เส้นแรกของหมู่บ้านครับเพราะว่าพี่
เฮ้ยเป็นเล่น จริงเหรอพี่
พี่ต่อยมวยรอบปูนเสือก็ไม่ได้ครับได้ชิงแต่ว่าไม่ได้ครับ
พี่ชายเหรอแท้
ใช่ไม่ใช่พี่ชายแท้ๆครับ
พี่ในหมู่บ้าน
พี่ลูกพี่ลูกน้องครับ
ลูกพี่ลูกน้องกันก็
ใช่
เครือญาตินี่แหละ
ครับ
ชิงมวยรอบปูนเสือ
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ผู้ชายท่านนั้นคือ
ก้าวกระหลัดจิตเมืองนนท์ครับ
ก้าวกระรัดจิตเมืองนนท์อ๋อนั่นมันญาติกันนะ
ครับผม ใช่ครับ
หมู่บ้านอะไรพี่
หมู่บ้าน บ้านขยับครับอยู่ห้วยทับทัน
บ้านอะไรนะ
บ้านขยับครับ
บ้านขยับ
ครับ
อำเภอ
อำเภอห้วยทับทันครับ
ห้วยทับทัน
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับ
โอ้แสดงว่าวันนั้นที่จะขนกองเชียร์มาเพียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่ชีวิต คร่าวๆนะคร่าวๆ
ประมาณ60
พี่ถ้ามา60พี่บอกไป200เลยขู่เขาเชื่อผมเท่าไหร่นะพี่
โอ้โห ที่จะมา
<laughs> 3รถบัสแต่ความจริงที่60ละที่ลงชื่อไว้มีละ60คนถูกไหม
<laughs> ครับ
คือตั้งใจมากแล้วก็เป็นความตั้งใจของหมู่บ้านด้วยของเราด้วยเป็นความภาคภูมิใจมากกว่าไม่ใช่ความตั้งใจหรอกถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เขายาวกว่า ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้ นอกจากความสูงความยาวกว่าแล้วเนี่ยมันมีลูกไหนที่เป็นลูกที่แบบเอ้ยดูว่า เป็นลูกอันตรายของเขาอะพี่
เข่าครับ
เข่า
ครับกับลูกถีบ
ถีบเขาเป็นมวยอะไรขวาซ้าย
ขวาครับ
อ๋อเขาขวาพี่ซ้ายคนละทางกัน
ใช่ครับ
ถีบซ้ายหน้าหรือถีบขวาหลัง
ก็ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
ลูกถีบนี่มันแก้ยังไงเดี๋ยวพี่
เห็นดู ต้องเข้าประชิดครับใช่
ยกปุ๊บเดินปุ๊บเข้าหาเลย
ครับ
แล้วมีลูกขวางแทง
ครับ
อันนี้แก้ไง แก้ยังไงลูกขวางแทงก็ประชิดเหมือนกัน
ลูกขวา ประชิดครับ
แล้วจุดที่เป็นลูกที่เราจะไปชนะเขาครับ ลูกอะไรบ้าง
ก็มีเตะต่อยมาครับ
เตะต่อยหนักๆขู่เขาแหละถ้าเขาไม่กลัวตัวใครตัวมัน
ครับ
<laughs> คือต้นใส่หนักเลยไหมหรือว่าค่อยๆไปก่อน
ค่อยๆไปครับถ้าได้โอกาสก็ จัดเข้าไปหนักๆครับ
ก็พอสบโอกาสก็ลองดูเผื่อเขาสะดุ้งนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ายิ่งสะดุ้งเร็ว เรายิ่งชกง่าย
ครับผม
ถูกไหม นะครับซ้อมมากี่วันแล้วครับไฟต์เนี่ยครับ
เดือน เดือนกว่า
ซ้อมมาเดือนกว่า ครั้งสุดท้ายต่อยไว้กับวังไพ
ใช่ครับ
รกับรุ่งฤทธิ์เนี่ยถือว่า เห็น ในข่าวเขียนนะว่า คือคู่นี้น่าจะเจอเป็นคู่ชิงมากกว่าจริงไหมจริง เห็นเขาเขียนว่ามีโอกาสไปถึงแชมป์เลยถ้าใครตัดเชือกชนะ มองอย่างนั้นไหม
ไม่นะครับ
เดี๋ยวไปหาตัวคนเขียนตีให้มือหัก <laughs> ก็คือว่าประมาณนี้ละกัน
ครับ
ถูกไหมครับ ซ้อมมาเดือนกว่าหลังจากชกไฟสุดท้ายคือไฟนั้น
ใช่ครับ
กับวังไพร
ครับ
ถูกไหมนะครับซ้อมเดือนกว่านี่มีใครปล้ำมีใครซ้อมมีใคร train ให้บ้างครับ
ก็มี เทรนเนอร์มีครูเขามาช่วยด้วยช่วยจับเขา
มีใครมาช่วยพิเศษไหมไฟนี้ ที่เป็นเทรนเนอร์พิเศษพิเศษเข้ามา
วันนี้ก็
อย่าให้เป็นความลับเนาะ
<laughs>
พี่มีความลับใช่ไหม ใครพี่
ก็พี่ไอ้นี่ก็เพิ่งมาล่าสุดครับพี่ อ๋อ
มือดีไหม
ดีครับจับเป้าดี
นักมวยเก่าชื่ออะไรตอนจะชกมวย
ตั้งแต่ชกมวยจำชื่อไม่ได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นมวยเก่งมาก่อน
เก่งครับ
นี่พี่แมนเพิ่งเอามาเหรอ
ใช่ครับ
แล้วพี่แมนกำชับอะไรบ้างไฟที่
เป็นนี้ให้เดินครับ
คือถ้ายืนคุยเสร็จความยาวเขาแล้วยิ่งเกมยืดเยื้อเนี่ยดูว่าเราจะเหนื่อยปะ
เกมยืด
เพราะเขาใหญ่
ใช่ครับ
ใช่ไหมปิดได้ต้องปิด
ปิดครับ
อันนี้คือสิ่งที่ตั้งไว้เลยว่าปิดได้ต้องปิด
ครับ
ถ้ายิ่งยืดเยื้อยิ่งยาวนานเนี่ยลำบากเรา
เราจะเหนื่อยครับ
แล้วปล้ำตัวใหญ่มีใครบ้างที่ใหญ่ๆเท่าน้องที่ เจ้าอะไรนะเพชรสีทองไหม
มีครับ
ใช่ไหมพี่เพชรสีทองไหม มีใครบ้างที่ตัวเท่านี้
มีครับน้อง <laughs> อยู่ในห้องไม่รู้ว่าชื่ออะไร
เหรอไม่ต้องปลุกแล้วให้เขานอนไป
ครับ
แต่ว่าตัวใหญ่เหมือนกันมีกี่คนพี่
ตัวใหญ่ครับตัวสูงยาวเลยครับ แล้วก็มีฤทธิ์สอพิเศษกิจป้าไม่ด้วย
อ๋อปั้มกับฤทธิ์สอวิเศษกิจด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับซ้อมเดือนกว่านี่คือเต็มที่เต็มถังเคี่ยวๆเลยพี่กี่สัปดาห์
ซ้อมหนักเลยก็ประมาณ
2ไหม
สามครับ
3 สัปดาห์
ครับ
ซ้อมหนักๆเลย
หนักเลยครับ
ร่างกายเนี่ยไฟเนี่ยเมื่อเทียบกับ หลังโควิดพี่ชกกี่ไฟละ
หลังๆมาใช่ไหม
หลังจากโควิดแต่พี่ชกมากี่ไฟละ
หกเอ้ยเจ็ดครับ
ฮะ
เอ้ย
หลังโควิดนะ
หลังโควิดไฟเดียวครับ <laughs> หลังโควิด
พี่โกงนะพี่ชก7ไฟเนี่ยหลังโควิดเขาชกกันละ 2-3 ไฟเองนะ
<laughs> ไฟเดียวครับ
หลังโควิดชกได้ไฟเดียวคือกับวังไพรแหละนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าสถิติรวมๆเนี่ยได้ข่าวว่าช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีมาก
ใช่ ฟังแผลครับ ใช่ครับ
ชนะมากี่ไฟติดแล้ว
เจ็ดไฟครับ
7 ไฟติด
ครับ
ถ้าผมถามพี่ผมจะกลายเป็นแกล้งพี่ปะเพราะพี่จำชื่ออะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นพี่ต้องจำได้แล้วว่า7ไฟชนะใครบ้าง
จำจำได้
เอ้ยจำได้จริงปะไฟแรก
ครับ ไฟแรก ยอดดอยมินาโยธินครับ
ยอดดอยมีนาโยธินไฟที่2
เพชรอุบล
เพชรอุบล
เพชรชละอะคาเดมี่แล้วก็
เพชรพัชระอะคาเดมี่ของเสียพัฒอุบล
ครับ
ใครอีก
แล้วก็เพชรอุบลอีก
เพชรอุบลอีกที
ครับ
3นะ
ครับ
แล้ว4
แล้วก็ตรงศักดิ์
โต้งศักดิ์5
แล้วก็ เพชรกาฬสินธุ์เขาไปเจริญ
เพชรกาฬสินธุ์6
โหก็ตรงศักดิ์อีกครับ
โต้งศักดิ์แล้วก็โควิดแล้วกลับมาชนะวังไพร
ใช่ครับ
7 ไฟ อยู่ตรงนี้5ท่าน ไม่ปรบมือแล้วครับ7ไฟเลยนะไม่มีใครปรบมือไม่สนใจ ไม่ <laughs> มีใครปรบมือสักคนหนึ่ง7ไฟพี่ผมปรบคนเดียวสุดยอดนะ การซ้อมฟอร์มการชกกำลังดีเที่ยวนี้เนี่ยชกพิกัด
116 ปอนด์ครับ
116คุมเยอะไหมพี่116
ไม่เยอะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้โตกันแล้วเนาะ
ครับ
คงที่น้ำหนักนี้มากี่ปีแล้ว
น้ำหนักคงที่
116นี่คือคงที่หรือว่าขึ้นมา
ขึ้นมาครับ
อ๋อ116นี่กี่ไฟต์ละ
116นี่ก็เจ็ด สามไฟต์เองครับ
3ไฟต์จะขึ้นดีไหม
ไม่ขึ้นครับ
ไม่แล้วเนาะคงที่ประมาณนี้แล้วเนาะ
ครับ
116นี่คุมทั้งหมดกี่โลนะพี่
ประมาณ3 โล4 โลครับ
3-4 โลไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับ
เนาะล่าสุดตรงนี้เลยเหลือกี่โลได้ชั่งไหม
ช่างครับ
เหลืออะไร
56
56 กิโลต้องทำให้ได้กี่โล
ต้องทำ
อย่าบอกแล้วคุณหาเลยปวดหัว <laughs> เอาไว้คุม3 โลแล้วกันปล่อยกี่โลพี่
ไปปล่อย557ครับ
อ๋อปล่อย 57ก็เพิ่งนั่นมาโลเดียว
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องทำอีกประมาณ2 โลโดยประมาณถ้าคิดคร่าวๆตรงนี้นะผิดถูกไม่รู้นะแต่คิดหน้างานตรงเนี้ยประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งใจนะพี่เนาะเข็มขัดเป็นเดิมพันก่อนหน้านี้เคยเป็นแชมป์
ครับ ภาคอีสานครับ
กี่โลครับ
52 กิโลกรัมครับ
52 กิโลภาคอีสานเมื่อกี่ปีมาแล้ว
เมื่อ3 ปีครับ
3 ปีมาละนะครับแล้วเคยขึ้นชิงแชมป์อีกไหม
ก็หลังหลัง หลังๆก็เคย แถวบ้านไม่ได้
ชิงแต่ไม่ได้ ชิงเข็มขัดอะไรครับหลังจากภาคอีสาน
เข็มขัดของ เขาเรียกอะไร
สวัสดีครับพี่เจอกันไปละ <laughs> เอา ที่ไหนที่กรุงเทพไหม
ไม่ครับที่อยู่บ้านครับห้วยทับทันครับ
อ๋อแต่ว่าเส้นเข็มขัดอะไรจำไม่ได้
ใช่
หลังจาก56ภาคอีสานใช่ไหม ชิงแล้วเป็นไงไม่ได้แพ้
ไม่ได้แพ้ครับ
ใคร
<laughs> จำไม่ได้ครับนานแล้ว
แต่ว่าเส้นใหญ่เส้นแรกในชีวิตก็คือนี่แหละ CP เมจิเงินล้านถูกไหม
ใช่ครับ ครับครับผม
ถูกไหมชื่อนี้นะ ถ้าออกไปเดี๋ยวดร.พงษ์ไล่ผมออกเลยนะพูดผิด CP เมจิเงินล้านนี่เป็นเข็มขัดเส้นใหญ่เส้นแรกนะครับก็หลังจากเส้นนั้นมาก็ในรอบ3 ปีที่จะมีโอกาส
ใช่
ได้ชิงอีกครั้งหนึ่ง เขาสายอีสานเหมือนกันปะ
ใช่ ไปอีสานเหมือนกันครับ
แต่ไม่เคยเจอกันเนาะเพราะว่าเราขึ้นกรุงเทพก่อนไหม
ไม่เคยเจอครับ ขึ้นมาก่อนครับ
เคยเห็นเขาชกบ่อยไหมพี่
ไม่บ่อยครับเพิ่งเห็นมาชกมวยรอบครับเพิ่งเห็นกัน
อ๋อเป็นยังไงทรงนี้คล้ายๆใครที่เราเคยเจอบ้าง คล้ายๆใครบ้างที่เราเคยเจอมาติดทรงเหมือนแบบเนี้ย มีไหมมีไหมมีไหม
ก็ ไม่นะมันคล้ายผมครับผมว่านะ
คล้ายผม
ใช่
คล้ายตรงไหนพี่
ก็ไฟต์แรกดูมามันเหมือนต่อยฝีมือเหมือนกันครับใช่
ฝีมือ เหมือนกันแต่ผิดแค่ว่า เขามวยขวาเรามวยซ้ายเขาลอยกว่า
ใช่ ครับ
พูดถึงก็ได้อย่างเสียอย่างนะเขาได้ลอยเราได้ทางซ้าย
ครับ
ทางมวยซ้ายได้เปรียบทางมวยขวาถูกไหม
ถูกครับ
ใช่ไหมครับ ลูกหนักอยู่ที่ใคร
ที่ผมครับ
ลูกหนักอยู่ที่พี่ นะครับ ส่วนสูงเท่าไหร่อะพี่
160 64
164
ครับ
ผมให้พี่6 เซนเอาไหม จะได้ถึง170
<laughs> ไม่เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
อ่ะ 164นะครับอายุเท่าไหร่ครับ
23ครับ
23 ปี จากจังหวัดศรีสะเกษฝากกับแฟนมวยหน่อยครับ
ศรีสะเกษ ก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับผมจะทำเต็มที่เอาแชมป์นี้กลับไปศรีสะเกษให้ได้ครับ
ที่1ได้300,000ที่2ได้เท่าไหร่อ่ะ
200,000ครับ
200,000
ครับ
ต้อง3แล้วเนาะ
ครับผม
ส่วนต่างแสนนึงเยอะนะตอนนี้เงินทองมันหายาก
ใช่ครับ
นะครับเอาเป็นภาษาถิ่นด้วยพี่ภาษาใต้ไม่ต้องนะเอาภาษาอีสานดีกว่าครับภาษาใต้เดี๋ยวผมพูดเอง ครับผม
ก็ฝากเชียร์ผมนะครับผม จะทำให้จะเฮ็ดให้เต็มที่ผม จะเอาเข็มขัดนี้ไปฝาก พ่อกับแม่แล้วก็ชาวศรีสะเกษครับครับ
คำพูดเรียบเฉยเหมือนนักมวยทั่วๆไปแต่ว่าในใจเนี่ยผมเชื่อว่ามันแฝงด้วยความตั้งใจมากๆถูกไหมพี่
ครับ
เป็นความตั้งใจและเป็นความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของ อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ7ไฟต์ติดด้วย นะครับแล้วก็มีเข็มขัดมีเงินรางวัลมีความภาคภูมิใจของคนในหมู่บ้านไม่ได้ดูที่จอทีวีนะครับมาที่เวทีผมเชื่อว่าบรรยากาศวันนั้นเนี่ย ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับวันศุกร์นี้นะครับมวยมันครับ10คู่ ตกละคู่100ถูกไหม ค่าตั๋ว 1,000 บาทไม่แพงนะครับเจอกันนะครับวันศุกร์ True for You ครับวันศุกร์นี้เที่ยวไหร่พี่
วันที่16ครับ
16 16อันนี้พี่จำได้ผมจำไม่ได้เจอกันนะครับชกเป็นคู่ที่
คู่สามครับ
2 คู่3ของรายการนะครับชิงที่3ก่อนแล้วก็มาชิงชนะเลิศอันดับ1 นะครับมวยรอบ
ครับ
CP Magic เงินล้านครับ
นี่เหรอหนักปล่อยก็อยู่ 56 57 116 116ก็อยู่ประมาณ 5 53
ถ่ายวิดีโอเปล่า ถ่ายมาดิมารีบถ่าย
ตัว เนื้อตัว
เอาอย่างอื่นนะ เอาอย่างอื่นนะ
แล้วแต่
พอเราทำน้ำหนักแล้วครับ
รุ่งฤทธิ์สอวิเศษ ที่เวทีรังสิตครับ ทางคุณหมายเลข24ครับที่เวทีรังสิต เพชรดำกลับมาแล้วนะครับ บอลรังสิต เจอกับชาติพยัคฆ์ครับ ศึกนี้ไม่เคยพลาดนะครับ
แรง เริ่มมาปึ๊บ ปึ๊บ